สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้นะคะ พร้อมกันทุกบ้านเลย จัดส่งให้วันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส จ้ะ อ่า คลิปนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ ราคาพิเศษให้อยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยนะคะ เซตละหนึ่งร้อยบาทได้ไม้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะ วันนี้จัดมาให้ ยี่สิบห้า เซตนะคะ ยี่สิบห้า เซต ถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ค่าส่งจะเป็นแบบเหมาเหมานะคะ โอนเหมาเหมา สี่สิบ บาท ปลายทางเหมาเหมา หกสิบ บาท รับกี่เซตก็ได้ อย่างเช่นถูกใจหนึ่งเซต รับปลายทางก็จะเป็นยอด หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกใจสองเซต รับเป็นโอนก็จะเป็นยอด สองร้อยสี่สิบ นะคะ ค่าส่งคิดเป็นแบบเหมารับกี่เซตแจ้งแม่ค้าได้เลย สำรองเซตในใจเผื่อไว้ให้แม่ค้าสัก หนึ่งถึงสอง เซตเนาะ เพราะว่าไม้ร้อยเดียวเองลูกค้าน่าจะไปไวแน่นอนนะคะ สี่ต้นร้อยฟอร์มพุ่งๆขนาดนี้แล้วมีไม้ด่างติดให้ด้วย ไม้ด่างไม้ป้ายติดไปให้ด้วยนะคะ สำรองเซตในใจมาสักหน่อยนึง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ภายหลังนะคะ ดูรอบเดียวแล้วก็ทดมาเลยเอาเซตไหนบ้าง นะคะ สนใจเซตไหนโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้ ใครมีไลน์อยู่แล้วพิมพ์สั่งทางไลน์ได้เลย ใครมี Facebook อยู่แล้วสั่งทาง inbox ได้เลย ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์หรือเป็นลูกค้าใหม่ที่เพิ่งแวะเวียนผ่านเข้ามาฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วย กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาให้เรื่อยๆแน่นอน ถ้ารอบนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะลูกค้ากดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หมุนเวียนมาให้ แต่ถ้าจะถามว่าลงวันไหนอย่างเงี้ยแม่ค้าระบุวันให้ไม่ได้ เพราะแม่แม่ค้ามีคลิปหลากหลายเนาะ ไม้หลายแบบ ไม้ต้นใหญ่ ไม้เคียตู้ ไม้เซตอะไรพวกนี้ก็หมุนเวียนมาให้เรื่อยๆ แล้วแต่หน้าไม้ณขณะนั้นที่จะจัดให้นะคะ อ่ะ ไปไม่เสียเวลาพาไปดูกันว่า แต่ละเซตมีอะไรบ้างนะคะ ร้อยเดียวลูกค้าบอกเลยคุ้มไม่ต้องเอาไปคิดพิจารณานานเดี๋ยวไม้มันหมดนะคะ อ่ะ เซตที่หนึ่งจ้ะ สาวนครชัยศรี ติดด่างๆมาแล้วแบบนี้นะคะ หนึ่งต้น อันนี้ทาราเอราวัณจ้ะ เอาไปไล่แดดสักหน่อยนะ เขาจะสีแดงเข้มขึ้น อันนี้เป็นเก้าทับนะ ติดด่างมาแล้วหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้เป็นพญากัมพุชจ้ะ ก็คือพญาดำรงยังไม่ป้ายนะคะ ใบแดงสดๆเงาๆแบบนี้เลย มีอีกชื่อว่าพญากัมพุชนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นจอมทัพนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะสกิดมาแล้วประมาณนี้หนึ่งต้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรัตนรุ่งเรืองเนาะใบใหม่มันเปิดด่างมาแล้วนะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้เป็นทาราเอราวัณค่ะ บอนใบกลมนะคะ พื้นเขาจะออกอมสีแดงๆนะ หน้าเปิดๆนะคะ แต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยเจอแดด เอาไปไล่แดดดู สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองค่ะ ต่อมาเซตที่สามนะคะ เป็นสาววาลินหนึ่งต้น ศิลาเพชรค่ะหนึ่งต้น อันนี้มหาชัยนะคะ มหาชัยติดป้ายมาใบหนึ่งแบบนี้นะ แล้วก็เป็นเท้ากบิลพรหมค่ะ ป้ายมาแล้วอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามนะคะ ต่อมาเซตที่สี่ค่ะ เซตที่สี่เป็นทองประกายแสดนะคะหนึ่งต้น ทิพวารีจ้ะหนึ่งต้นนะคะ สกิดสกิดด่างอยู่เหมือนกัน อันนี้จอมทัพหนึ่งต้น แล้วก็เป็นชมพูทวีปนะคะ อีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่แม่ค้าไปไวนิดนึงนะ มันยี่สิบห้าเซตอะจ้ะ อ่ะ เอาให้ทันเด้อ <laughs> ต่อมาเซตที่ห้านะคะ จะมีเป็นเจ้าสาวจ้ะหนึ่งต้น อันนี้ศรัทธาศูนย์หนึ่งต้น อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมหนึ่งต้น แล้วก็เป็นชมพูทวีปอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะ ถัดมาเซตที่หกนะคะ เป็นธาตุบางแก้วหนึ่งต้นค่ะ ศรัทธาศูนย์นะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นธิดาสวรรค์หนึ่งต้น ส่วนตัวนี้เป็นเพชรบ้านปทุมอ่ะ เป็นตัวที่ยังไม่ป้ายนะคะ แต่มันก็จะติดติดป้ายๆแบบนี้นะ ให้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกจ้ะ ต่อมาเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดให้เป็นสัตตบงกฎหนึ่งต้นติดด่างแล้วนะ อุสามณีหนึ่งต้น ขวัญดาวหนึ่งต้น ไม่ทราบชื่อใบหอกอีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ด ต่อมาเซตที่แปดค่ะ เป็นร่ำรวยนะคะหนึ่งต้น พรเจ้าสัวค่ะ ติดด่างมาแล้วหนึ่งต้น อันนี้เป็นเงินแสนนะคะหนึ่งต้น แล้วก็เป็นพระนารายณ์จ้ะอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปด ต่อมาเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าอันนี้มันเป็นกออ่ะ มัน <laughs> ยัดอะไรไว้ด้วยกันนักหนาไม่รู้ เท่าที่เห็นก็จะมีมณีล้อมเพชรละหนึ่ง มีบุตรสริน แล้วก็มีอะไรไม่รู้อ่ะ ให้เป็นกอทั้งอย่างนี้เลย เยอะแยะไปหมดเลย ไปแยกดูหน้าไม้เอาลูกค้าอ่ะ เป็นกออย่างนี้เลยไปหนึ่งกระถาง แล้วก็มีสี่คุณปื้มจ้ะ หนึ่งกระถางแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นคุณหญิงนะคะ หนึ่งต้น เจ้าสาวยังไม่ป้ายเรียกอีกชื่อว่าคุณหญิงนะ แล้วก็พรเจ้าสัวจ้ะ ติดด่างแดงๆมาแล้วแบบนี้อีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้า ต่อมาเซตที่สิบนะคะ ก็จะมีเป็นสมใจปองนะคะ หนึ่งต้น อันนี้เป็นเฮงเฮงเฮงนะ หนึ่งต้นบอนใบกลมนะคะ พญากำพุทธจ้ะ หนึ่งต้น แล้วก็เป็นเงินแสนนะคะ อีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบ ต่อมาเซตที่สิบเอ็ดนะคะ มีเป็นเทพสายรุ้งหนึ่งต้นจ้ะมัคควานลังสรรค์หนึ่งต้น หลวงปู่ทิมหนึ่งต้น แล้วก็เป็นไกรทองประเสริฐอีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเอ็ดจ้ะร้อยเดียวลูกค้า ค่าส่งเป็นแบบเหมาๆนะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ สั่งแล้วถ้าเกิดทักมาทางไลน์ถามเซตไหนปุ๊บ พอแม่ค้าแจ้งกลับรบกวนรอแม่ค้าตอบกลับได้เลยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องกักเอาไว้ บางทีถามมาลูกค้าถามมีเซตนี้เซตนี้เซตนี้ไหมพอแม่ค้าตอบกลับไปปุ๊บลูกค้าหายไปไหนไม่รู้ ไม่ตอบเลยว่าจะเอาเซตไหนและในขณะเดียวกันก็มีลูกค้าท่านอื่นๆที่เขาสอบถามเข้ามาพร้อมๆกันนะคะแม่ค้าจะได้ขายให้ท่านต่อๆไปว่าให้ลูกค้าเลือกและเอาเซตนี้เซตนี้เสร็จแม่ค้าจะได้ขายให้ท่านต่อๆไป เพราะว่าบางทีทักมาพร้อมกันนะคะ บางทีคนนี้คิดอยู่ยังไม่ตอบ แต่พอคนนี้รับแล้วคนนี้เพิ่งตอบอย่างเงี้ยแม่ค้าก็ต้องให้คนที่เขาพร้อมรับไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเล็งเอามาเลย ไม่ต้องลังเลเล็งมาเลยเอาเซตไหนแม่ค้าจะตอบให้โชะโชะโชะเลย เราซื้อขายกันง่ายนะคะ ซื้อขายกันง่าย ลูกค้าเก่าก็แทบ แทบจะรู้ใจกันอยู่แล้ว <laughs> สั่งเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จที่ยงที่อยู่ไม่ต้องแจ้งแม่ค้ามีที่อยู่หมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่านี้เราไม่ต้องแจ้งที่อยู่กันซ้ำๆบ่อยๆนะคะ อ่ะต่อมานะคะมาเป็นเซตที่สิบสอง เซตสิบสองอันนี้เป็น ดาราจักรวาลนะคะหนึ่งต้น เปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้ว แล้วก็มีคุณหญิงหนึ่งต้น อันนี้เป็นทิพวารีฟอร์มกอหนึ่งต้น แล้วก็มีเป็นมณีล้อมเพชรจ้ะอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสองจ้ะ ตะเบงเสียงแข่งกับเครื่องตัดหญ้าน่ะลูกค้า <laughs> นะคะอ่ะต่อมาเซตที่สิบสามชมพูทวีปค่ะหนึ่งต้น อันนี้เป็นมหาชัยแผลงนะคะ แผลงแดงยังไม่ป้ายนะจ๊ะ อันนี้เป็นเจ้าสาวเจ้าสาวแผลงเป็นป้ายเขียว แล้วก็อันนี้เป็นมหาพลนะคะ เป็นบอนกัดสี เป็นไม้เก่า อันนี้สวยนะคะ มหาพลอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสามจ้ะ ไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วทั้งหมด บางต้นรากทะลุกระถางแล้วไปอัพขึ้นหกขึ้นแปดได้เลย ถ้าลูกค้ารับไปแล้วบอกอุ้ยอันเนี้ย baby จังเลย อันนี้ไม่เรียก baby นะคะ เนี่ยพุ่งหมดแล้วนะคะ รากเดินดีแล้ว up size กระถางได้แล้วคำว่า baby อ่ะคือเวลาลูกค้าดูอ่ะเขาจะซูมเข้ามาแบบนี้เลยจ้ะ เวลาถ่ายรูปก็จะเห็นหน้าดินอย่างนี้เลยจ้ะ ขอบกระถางยังไม่พ้นเลยนะคะ อันนั้นเรียก baby ไม้พวกนี้โตหมดแล้ว ลูกค้าฟอร์มพุ่งหมดแล้วนะคะ อันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคย F บอนสีผ่านทางออนไลน์ บางท่านนะคะ ซื้อครั้งแรกรับของแม่ค้าไปบอกต้นเล็กจังเลยป๊าดกระถางสี่นิ้วล้นขนาดนี้ ลูกค้าจะเอาใหญ่ขนาดไหน สี่ต้นร้อยนะคะ สี่ต้นร้อยคิดค่าส่งให้แบบเหมาเหมาอีกต่างหาก คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะ อ่ะต่อมาเซตที่สิบสี่นะคะจะมีเป็นขุนสี่คชคงนะคะหนึ่งต้นอันนี้เป็นเมืองนครชุมหนึ่งต้นมันติดด่างมานิดๆหน่อยๆเนาะ เงินแสนหนึ่งต้นนะคะแล้วก็เป็นทิพวารีจ้ะนี่ให้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบสี่ ต่อมาเซตที่สิบห้านะคะก็มีเป็น ไก่ทองประเสริฐนะคะหนึ่งต้นป้ายมาแล้วอันนี้เป็นนพเก้าค่ะ หนึ่งต้นทิพวารีหนึ่งต้นแล้วก็มณีพันแสงนะคะอีกหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบห้า ต่อมาเซตที่สิบหกจ้า เพชรบ้านปทุมนะคะยังไม่ป้ายหนึ่งต้นอันนี้เป็นจอมพลค่ะหนึ่งต้นนพเก้าหนึ่งต้นแล้วก็อุสามณีอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบหก ต่อมาเซตที่สิบเจ็ดนะคะเป็นทิพวารีหนึ่งต้นอันนี้เป็นพยัคฆ์นารีนะติดด่างมาแล้วนะคะหนึ่งต้นอุสามณีหนึ่งต้นแล้วก็สี่คุณปื้มอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเจ็ดจ้ะ ต่อมานะคะก็จะมีเป็นเซตที่สิบแปดนะเป็นฉัตรทินกรหนึ่งต้นค่ะบอนใบกลมเทพสายรุ้งหนึ่งต้นเทราปตีจ้ะหนึ่งต้นแล้วก็พรเจ้าสัวอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบแปด ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะจำชื่อไม้ไม่ได้นะคะแม่ค้าเขียนกำกับไปให้ทุกต้นโดยปกติของร้านแม่ค้าเลยจะเขียนชื่อไม้ไปให้ลูกค้าทุกต้นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เขียนให้ไม่ต้องกลัวว่าจะจำไม่ได้นะคะเพราะอย่างแม่ค้านะไม่ต้องปักชื่อ เห็นหน้าก็รู้แล้วเนาะเพราะเราอยู่ในนี้วงการนี้มาหลายปีแต่สำหรับลูกค้าใหม่ไม่รู้จักจริงๆรบกวนเขียนให้หน่อยได้ไหมคะไม่ต้องขอเลยแม่ค้าเขียนให้อยู่แล้วนะคะเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะจำหน้าไม้จำชื่อไม่ได้นะคะ เขียนให้ทุกคลิปก็คือซื้อกับช่องแม่ค้าบ้านแม่ค้าเนี่ยเขียนชื่อไม้ให้ทุกต้นนะคะไร้กังวลได้เลย ต่อมานะคะก็จะมีเป็นเซตที่สิบเก้าเนาะให้เป็นสีคุณปื้มนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นมณีเมฆขลานะบอนกาบแต่เขายังไม่ด่างให้ไปหนึ่งต้นนะคะอันนี้เป็นบุษรินตัวแผลงแต่ติดด่างเอาไปหนึ่งต้น แล้วก็เป็นพรเจ้าสัวนะคะติดด่างแดงๆมาแล้วแบบนี้อีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบเก้าจ้ะ ต่อมาเซตที่ยี่สิบ เซตยี่สิบมีคุณหญิงนะคะหนึ่งต้นอันนี้ศิลาเพชรจ้ะหนึ่งต้นร่ำรวยหนึ่งต้นแล้วก็เป็นหงฟ้าอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบจ้า ต่อมาเซตยี่สิบเอ็ด แป๊บหนึ่งนะ อึ๊บ ถูกใจกันบ้างหรือยังจดกันไว้บ้างหรือยังจะจบคลิปแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะวันนี้ลงคลิปแค่นี้แหละสองคลิปเซตร้อยเดียวก็ลงแค่ยี่สิบห้าชุดเท่านั้นเพราะว่าต้องแพ็คส่งพรุ่งนี้ทั้งหมด สองสามร้อยกระถางนะลูกค้านะแต่มีมือแพ็คระดับพระการอยู่ก็คือ รับปากว่าส่งพรุ่งนี้ทุกบ้านแน่นอนนะคะ ส่งวันอังคารของถึงประมาณพุธพฤหัสหรือศุกร์ไม่เกินนี้นะคะ ต่อมานะคะเซตที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดจะมีเป็นอันนี้รัตนรุ่งเรืองอ่ะมันเหลือบๆยังไม่ถึงกระด่างเยอะแต่มันก็เหลือบๆนะให้ไปหนึ่งต้นอันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์ค่ะหนึ่งต้นนะคะเป็นไม้กัดสีอันนี้ทิพวารีจ้ะหนึ่งต้นแล้วก็หงฟ้าอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อมาเซตที่ยี่สิบสองจะมีเป็นสมใจปองนะคะหนึ่งต้นเอ่อมหาพลค่ะหนึ่งต้น ฉัตรทินกรหนึ่งต้นแล้วก็คุณหญิงอีกหนึ่งต้นนะคะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อมาเซตยี่สิบสาม ยี่สิบสามลิ้นพันกันแหละเซตที่ยี่สิบสามนะคะมีมณีล้อมเพชรแผลงหนึ่งต้นค่ะเงินแสนหนึ่งต้นพญากัมพุทธหนึ่งต้นแล้วก็อุสามณีอีกหนึ่งต้นนะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบสาม ต่อมาเซตที่ยี่สิบสี่มีเป็นเท้ากบิลพรหมหนึ่งต้นนะคะป้ายมาแล้วมณีล้อมเพชรเป็นตัวแผลงนะคะติดด่างแล้วแบบนี้เลยหนึ่งต้นทิพวารีหนึ่งต้นแล้วก็เป็น ไอรัตนรุ่งเรืองนะคะยังไม่ด่างเท่าไหร่แต่ก็มีสะกิดสะกิดเห็นปะประมาณนี้นะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบสี่นะคะต่อมาเซตยี่สิบห้าจ้ะคุณหญิงนะคะหนึ่งต้นอันนี้ทิพวารีค่ะหนึ่งต้นอันนี้มณีเมฆขลานะคะมีเหลือบๆบ้างเล็กน้อยหนึ่งต้นแล้วก็หลวงปู่ทิมนะคะอีกหนึ่งต้นสี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ยี่สิบห้าจ้ะ เรียบร้อยเพราะเหนื่อย <laughs> เรียบร้อยยี่สิบห้าเซตนะคะถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้าได้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปดนะจ๊ะค่าส่งเหมาเหมาโอนสี่สิบปลายทางหกสิบบาทนะคะสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งกันเข้ามาได้เลยไม่มีปัญหาอำนวยความสะดวกให้นะคะแล้วก็ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรมาเดี๋ยวแม่ค้าจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าได้นะคะแล้วก็ แจ้งว่าโอนหรือปลายทางเดี๋ยวแม่ค้าจะได้ทำการสรุปยอดแล้วก็แจ้งรอบส่งให้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้จ้ะ เช่นเคยนะคะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า